เดี๋ยวเรามาดูนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนาฬิกาไม้นะครับ เป็นขอบไม้แท้นะครับ แล้วก็ประดับเพชรจาก Swarovski นะครับ นี่นะครับ มันก็จะหมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์จับนะครับว่า อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เซ็นเซอร์เวลามืดนะครับ อ๋อตัวนี้เดี๋ยวนะเออตัวนี้เป็น เซ็นเซอร์มืด เดี๋ยวนะมันมีเซ็นเซอร์เดี๋ยว หาดู นี้น่าจะมีเซ็นเซอร์ อ๋อ ตัวนี้เป็นไฟบอกนะครับว่า ว่า มันจะเป็นแบบรับสัญญาณได้หรือไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถปิด ปิดระบบ Radio Control ได้นะครับ ตัวนี้พ่อค้าปิดไปข้างหลังแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้จะไม่มีเสียงเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะประดับเพชร Swarovski นะครับ แล้วก็จะหมุนอย่างนี้ หมุนสวยๆแบบนี้นะครับ ไปตั้งโต๊ะ ดูดีนะครับหรูหรานะครับ แล้วก็ สภาพโดยรวมก็สวยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะให้ดู ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเห็นครับ มันต้องแบบมองย้อนย้อนแสงนิดนึง เดี๋ยวพยายามจะหานะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้ามองแบบว่าให้แบบย้อนแสงเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยขูดเนี่ยตรงกระจกหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่หน่อยนะครับ ก็ก็เห็นตามเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยพยายามให้มอง ย้อนแสงดูนะครับ แต่ถ้าเกิดตั้งแบบเนี้ยปกติหรือจะมองเอียงมองอะไรเงี้ย ไม่เห็นนะครับ ก็จะไม่เห็นนอกจากว่าให้มันสะท้อนแสงถึงจะเห็นนะครับ นี่นะครับ กรอบไม้นะครับทำจากกรอบไม้อย่างดีนะครับ สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับ สามารถปิดอันนี้ได้นะครับ ปิดปุ่ม Radio Control นะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ่านสี่ก้อน นะครับ อ่านี่ สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้รุ่นนะครับ เป็นรุ่นเขาลองดูนะครับนี่ก็จะมีรุ่นเป็นรุ่น นะครับ อ่า นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ